ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ศาลเจ้าฉีเทียนฮุกปอตั๋วไตเซี่ยฮุกโจ้วนะครับ ที่อำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐม บรรยากาศข้างในร่มรื่นอากาศแจ่มใสสำหรับวันนี้เราพาทุกท่านมาดูสำหรับศาลเจ้าจีนนะครับ ในตามหลักศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาถึงช่วง จุดธูปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวศาลเจ้าครับ
พบกันนะครับ
ฟาดหัวลมไม่ได้ต้องฟาดตามลม
เราพากันไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าฟาดหัวลมย้อนกลับร่างอีก มาอยู่นี่นานยัง โอ้ย
สำหรับบริเวณที่เรากำลังพาทุกท่านไปนะครับ คือบริเวณที่กราบไหว้ฟ้าดินนมัสการฟ้านมัสการดิน ก่อนที่จะทำทุกๆอย่างภายในศาลเจ้าครับ
ธรณีนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพรท่านเกี่ยวกับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะย่างก้าวไปพื้นธรณีใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยและอุดมสมบูรณ์ครับผม มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็ปักธูป3 ดอกนะครับ จุดนี้จะอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับ ความรักความเมตตาให้มีคนรักคนเมตตาผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วปักธูปกระถางใหญ่5 ดอกนะครับ
ตอนนี้ถ่ายเป็นแนวตั้งก็แนวนอนกัน แนวนอนหมดเลยใช่ไหม
ได้ตั้งหลักไม่ได้ ถ่ายรูป
เดิมทีก่อตั้งมาปี 55 เมื่อก่อนศาลเจ้าเป็นไม้ไผ่อาจารย์เล็กๆนะครับ แล้วก็ภายในปี 62 ไฟไหม้แล้วก็ไม่เหลือ แล้วก็ท่านประธานเนี่ยก็คือท่านสุริยพลปรีชาคนแรก ของที่ฝั่งนี้เป็นผู้ก่อตั้ง ที่นี่ขึ้นมาสร้างศาลนี้ขึ้นมาเป็นศาลเจ้าพ่อหิ้งเจียศาลไทเซียโจ้ ศาล แล้วก็มีพระพุทธเจ้าที่คนจีนเรียกว่าอยู่ไรโจ้อยู่ข้างหลัง เป็นพระประธานสามองค์ ที่นี่ ตามความเชื่อในการเขาเรียกว่าขอบารมีแต่เสียวโจ้กงหิ้งเจียเขาเรียกว่าขอบารมีเสียวเจีย เทศกาลสำคัญของทางศาลจีนก็จะมีในเรื่องของพิธี ส่งเจ้า รับเจ้ากินเจ แล้วก็งานปี ของศาลเจ้าเป็นวันไหว้พระจันทร์ของศาลนะ ก็เป็นงานสำคัญของที่นี่ นะวันไหนที่เป็นวันไหว้พระจันทร์ เวลา5 ทุ่มอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันเกิดของ เดิม
ว่าในที่นี้แล้วนอกจากที่มีอากงกับพระพุทธเจ้าแล้วยังมีศาสนาอื่นหรือว่ามีองค์เทพองค์อื่นที่ในที่เดียวกันด้วย
มีครับก็จะมีในเรื่องของลัทธิเต๋า ลัทธิเต๋าก็จะมีในเรื่องของ เทพทางผู้แยกฟ้าแยกดินตามความเชื่อนะแล้วก็ไท่เสี่ยว ไท่เสี่ยวผมก็คืออาจารย์ของเราเคยได้ยินคือโป๊ยเซียนแปดเซียน เป็นผู้รวบรวมพลังศาสตร์ธรรมชาติมาใช้ประกอบรวมกับ ความสมบูรณ์ในครอบครัว ก็มีในการวางฮวงจุ้ย ฮวงแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำก็คือวางทิศทางของลม ว่าลมมาทิศไหน นะจุ้ยกระแสน้ำส่งเสริมในเรื่องใดแสงอาทิตย์เมื่อขึ้นแล้ว สาดส่องไปยังทิศใดก่อน ปรับฮวงจุ้ยให้บ้านเนี่ยให้ว่ามันโปร่งโล่งสว่างฮวงจุ้ยคือการวางศาสตร์ ก็จะมีองค์ไท่เสี่ยวกับองค์ประธานเตา ตาเต่า ที่มีความเชื่อว่าให้ท่านแต่งตั้งให้ว่าให้เจริญในหน้าที่เงินในหน้าที่งานนั้นจะเป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารคนหรืออะไรก็แต่จะมาขอเก็บไถ่กง แต่หลักแล้วมาที่นี่ก็จะขอองค์ประธานของก็คือไทเสียวโจ้ องค์ปางสำเร็จ แล้วก็จะไปไหว้กับที่
เป็นพระแม่กวนอิมด้วยองค์ใหญ่ที่เป็นศาลทางฝั่งนู้นก็คือเชื่อมต่อกันในด้านความเชื่อด้านไหนบ้าง
อ่า ครับ พระแม่กวนอิมเนี่ยพระพุทธกวนอิมเนี่ยเป็นอาจารย์ของไตเสียวโจ้ เป็นอากงของเจีย ภาพก็อยู่ทางนี้ ภาพที่ท่านนั่งคุกเข่าไหว้ เป็นศิษย์พระพุทธกวนอิมกับอากงที่เจียเนี่ยเป็นศิษย์กัน เป็นศิษย์เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็มีก็มีในประวัติก็จะมีทางสัจจะ มีตัวตนจริงอยู่ในราชวงศ์ถัง ผู้ที่นำพระไตรปิฎกเป็นภาษาในปามาแปลเป็นภาษาจีน เปลี่ยนแปลงกัน แล้วพากันไปทางที่ดีอันนี้คือถูกต้องเลย
ใช่ก็
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องคำนี้ถูกจริง เมตตาค้ำจุนโลกใช้ได้จริง แต่ว่าเราต้องใจเย็นมากๆบางที
ภายใน
คนนี้ทำมากคนนี้ทำน้อย คนนี้ไม่ทำบ้างอะไรบ้างอะไรมันก็มีความคิดเข้ามา แต่หลักๆแล้วถ้าตามความคำสอนศาสนาพุทธก็คือว่า สิ่งใดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีสิ่งนั้นคือส่งผลของใช้เวลาแล้ว นั้นเมื่อเราทำใจสบายๆเมื่อมีปัญหาเมื่อมีวิกฤต จงใช้วิกฤตโอกาสนั้นเรียนรู้ซะ ว่าปัญหาสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้อนาคตเราเติบโตไปถ้าเราไม่เคยเจอปัญหานี้เราไปเติบโตแล้วเจอปัญหาที่เราจะแก้ไม่ได้ นั้นเรียนรู้นะจุดนี้ก่อน อย่างสังคมเนี่ยที่ผมเจอสังคมก็จะมีในเรื่องของแข่งแย่ง ถ้าเรามีใจที่ลบอย่างเดียวเราก็จะบอกว่าไม่อยากอยู่กับสังคมสังคมทำไมมีแต่เชือดเนื้อกันกินกันอะไรเงี้ยแต่เมื่อเราเลี่ยงไม่ได้เราใช้โอกาสเรียนรู้ซะว่าคนนี้เป็นแบบนี้แล้วเราเติบโตไปเราจะไม่เป็นแบบเขาแล้วเราจะหาโอกาสหาวิธี สอนตัวเองเวลาไปอยู่ที่ที่อื่นเมื่อเจอคนแบบนี้ปุ๊บเราจะมองภาพออกว่าเราควรจะวางตัวยังไง
พอดีว่าจะถามสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าคนที่ศรัทธาในการมากราบไหว้ที่นี่อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่พี่ได้มารู้จักที่นี่เลยคืออะไรบ้างคะ
จุดเริ่มต้นที่ได้มารู้จักที่นี่ครับมีคนรู้จักที่เป็นญาติกันเขาแนะนำมาช่วงนั้นผมมีปัญหาชีวิตหลายๆอย่างมืดแปดด้านครับ
ใช่
หาทางออกไม่เจอผู้ใหญ่คนนั้นที่แนะนำผมมาท่านก็บอกว่า ลองมาขอพรที่นี่ดูสิ เขาก็บอกว่าขอพรท่านสิเดี๋ยวชีวิตก็จะดีขึ้น ผมก็ตอบเขากลับไปว่าท่านจะช่วยผมเหรอ ท่านยังไม่รู้จักผมเลยอะไรประมาณนี้ครับเขาก็บอกว่าให้เข้ามาไหว้ขอพรก่อนหลังจากนั้นมา ผมก็ลองเข้ามาไหว้ได้เจอท่านประธาน ท่านทิพชยพลปรีชาบริสุทธิ์กุลท่านนี้ครับ ป้ายนี่แล้วก็ได้มาเจอกับอากง ท่านก็แนะนำชี้ทางให้ผม จนชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็บอกท่านประธานว่าท่านทิพชยพลนะครับผมก็บอกท่านว่า อยากสอบตำรวจ เพราะก่อนหน้านั้นผมสอบมา10 ครั้งแล้วสอบไม่ติดเลยไม่มีเฉี่ยวเลย คะแนนห่างแบบ5 คะแนน3 คะแนนแบบไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยแม้กระทั่งตัวสำรอง ก็ ท่านทิพชยพลท่านก็บอกขออากงสิ ขออากงเฮ่งเจีย ก่อนไปสอบ ผมก็ขอท่านแล้วก็ถามท่านว่า รอบเนี้ยจะได้ไหมผมก็โยนกลวยถามท่าน ท่านบอก มาว่าได้ก่อนที่ผมจะไปสอบเลยนะท่านก็บอกว่าได้ ประมาณนี้ครับแล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นผมก็มีติวบ้างมีอะไรบ้างติวสอบนักเรียนนายสิบอะไรเงี้ยมีบ้าง ครั้งที่11มาขอท่านท่านบอกว่าได้ ในระหว่างนั้นผมเข้าไปในห้องสอบถึงวันสอบจริงผมเข้าไปในห้องสอบผมทำข้อสอบไม่ได้ ผมเครียดมากเลยออกจากห้องสอบ เพราะผมทำไม่ได้เลยผมก็คิดว่าคงมีครั้งที่12แล้วแหละสอบไม่ติดหรอก แต่วันที่ประกาศผลขึ้นมา ช่วง4 โมงเย็น4 โมงครึ่งประกาศผล ผมมีรายชื่อติดตัวจริง ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งอัศจรรย์เลย
อัศจรรย์ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพราะว่า ผมรู้แล้วแหละผมทำข้อสอบผมนั่งทำตอนนั้นผมรู้แล้วไม่ได้ทำไม่ได้เราทำไม่ได้เลย แต่ปาฏิหาริย์
หนูอยู่บางสะพานใหญ่ ใช่ค่ะ
สำหรับจากที่เราได้สัมภาษณ์นะครับผู้ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้และชาวบ้านที่มีแรงศรัทธาในศาลเจ้าแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้ออกมาเที่ยวชมบริเวณต่างๆภายในศาลเจ้านะครับโดยที่มีพี่คนที่เป็นชาวบ้านที่มีแรงศรัทธาดีนะครับที่สัมภาษณ์เสร็จไปเมื่อกี้เป็นผู้นำทางพวกเราพามาในสถานที่ต่างๆครับไปชมกันได้เลย
จุดนี้นะครับเดี๋ยว ให้ใกล้ๆหยินหยางครับ มันจะมองเห็นด้านหน้า หยินหยางเป็นพลังจักรวาลนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอพรได้เลยครับ เรามองไปที่หน้าอากงนะครับ ขอพรเกี่ยวกับขอบารมีอากงรับพลังธาตุทั้งห้า และปรับพลังธาตุทั้งห้าในร่างกายให้สมดุลนะครับแล้วก็ขอบารมีอากงคุ้มครองทุกท่าน จุดนี้ครับ ทานก็คือ การที่เราออกไปช่วยคนแบบว่า ลงทานอะไรมาเนี้ยหรือว่าให้ทานผู้อื่นแบบเนี้ยโดยที่ตัวเราไม่เดือดร้อนนะครับ เรื่องศีลก็คือการรักษาศีล ศีลห้าเป็นคนมีสัจจวาจากตัญญูต่อบิดามารดานะครับผม อันนี้ศีลก็จะสมบูรณ์ ส่วนภาวนาบารมีก็ สวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านก็ได้ นี่ครับผมบุญสามฐานนี้ที่อากงสอนลูกศิษย์ให้ปฏิบัติไว้ ครับผม การที่เราออกไปช่วย
ครับสำหรับหลังจากตอนนี้ไปจะเป็นการพาทุกท่านเชิญเที่ยวชมบริเวณสถานที่ต่างๆภายในศาลเจ้าว่ามีสถานที่แห่งไหนไว้สำหรับกราบไหว้หรือบูชาเทพต่างๆภายในศาลเจ้าครับไปดูกันได้เลย
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
南无汉来丹那多那呀耶南无阿利耶波罗揭谛，勒婆那耶菩提萨埵波耶摩诃萨埵波耶摩诃迦卢尼迦耶安萨婆那瓦帝苏达那丹舍南无释迦利多伊蒙阿利耶波罗揭谛舍婆那灵多波南无罗那金智黑利摩诃盘多萨弥萨婆诃达多释喷阿释因萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发帝多丹智塔安欧波卢黑卢迦帝迦卢帝伊黑利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩那摩那摩诃摩诃利多因俱卢俱卢揭摩多罗多罗瓦舍黑帝摩诃瓦舍黑帝多那多那帝利尼舍婆那耶遮那遮那摩摩瓦摩那摩帝利伊黑伊黑僧那僧那阿那三佛那舍利瓦萨瓦僧佛那舍耶咕噜咕噜摩那咕噜咕噜黑利娑那娑那舍利舍利苏鲁苏鲁菩提耶菩提耶佛陀耶佛陀耶弥帝利耶罗那金智帝利斯尼那婆耶摩那萨婆诃悉多耶萨婆诃摩诃悉多耶萨婆诃悉多于耶舍婆那耶萨婆诃罗那金智萨婆诃摩那罗那萨婆诃是那僧阿婆吉耶萨婆诃萨婆摩诃阿悉多耶萨婆诃迦耶那阿悉多耶萨婆诃波多摩揭。
สรุปเนื้อหาที่ได้จากการออกสำรวจในหัวข้อศาลเจ้าจีนหนึ่งในศาลเจ้าแห่งนี้มีการรวบรวมความเชื่อความศรัทธาไว้อย่างหลากหลายทั้งในทางโลกและทางธรรมสองที่นี่นับถือความเชื่อแบบพุทธฝ่ายมหายานรวมกับลัทธิเต๋าเป็นส่วนใหญ่ มีความเชื่อเรื่องธรรมชาติเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งสามหลักธรรมที่เป็นหัวใจหลักทานศีลภาวนาบารมีความกตัญญูต่อบิดามารดาและบรรพบุรุษสี่การช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ไปพร้อมๆกับตัวเองให้ได้มากที่สุดโดยที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นำเสนอโดยนายกมลศักดิ์เพชรใสรหัส 001 นาย Kittanan Chanal รักขันแสงรหัส 004 นางสาวกัญญรัตน์อวยจินดารหัส 006 นางสาวกัลยาณีแซ่คูรหัส 008 นางสาวจารุวรรณใจดีรหัส 014